เป็นไงบ้างคะพี่หลังจากกลับมาอยู่ชีวิตครอบครัวด้วยกัน
ตอนนี้ก็ค่อยๆดีขึ้นทุกวันน่ะนะคะพี่เสกก็ แข็งแรงขึ้นทุกวันนะคะ
เป็นไงบ้างคะกับน้องๆกับน้อง
ลูกแฮปปี้ค่ะ น้องสงกรานต์
เป็นไงนะครับช่วงนี้น้องอ้อนอะไรบ้างคะพี่เสก
ผมไปทัวร์คอนเสิร์ตเยอะเล่นคอนเสิร์ตเยอะแล้วก็เดี๋ยวสักอีกประมาณ2 เดือนที่จะหยุดพักนะครับก็คงจะ ได้มาอยู่กับลูกมากขึ้นอยู่กับเมีย
ถามถึงเรื่องจดทะเบียน
หลายคนลุ้นว่าอยากจะให้มีการจดทะเบียนกันอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องรอพี่เสกแข็งแรงก่อนนะคะแล้วก็หายแล้วก็เดี๋ยวจะ คิดว่ามีอยู่แล้ว
ให้ว่างๆก่อนครับให้เสร็จงานก่อน
ตอนนี้งานเยอะมากเดือนหนึ่ง18 ถึง 20งานเงี้ย
อย่างตอนนี้พี่การมีส่วนช่วยในการดูแลพี่เสกยังไง
ดูแลพี่เสกไงบ้าง
ก็ดูแลทุกอย่างอะค่ะเรื่องงานแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกัน คุย
ให้กำลังใจกันยังไงบ้างช่วงนี้แบบเหมือนแบบถามอะไร
ให้กำลังใจทุกวันอยู่แล้ว
เยอะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่ถ้าจะไปจดทะเบียนสมรสอีกครั้งนี้ไม่เข้าเขตบางรักไหมคะพี่แบบว่า
ไม่
อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ไม่พี่
ไอ้นี่ผมสงสัยว่าเขาดังมากใช่ไหมเนี่ย
โอ้
นี่ใน Facebook อะไรเนี่ยเขาโอ้โหมีชื่อเสียงมากเลยนะ
โห
ผมไปอยู่ใน
เจ้าแม่เฟส
ในสถาบันนั่นพักเดียวกลับมาเขาดังเลยผมเลย โอ้โหไม่ต้องหาเมียเป็นดาราแล้วสบาย
อะไรสิ
ดีใจไหมครับภรรยาดังขนาดนี้ครับ
โอ้ไม่ค่อยดีแต่ผมไม่ชอบเป็นข่าว
อ่า
ผมไม่ค่อยชอบออกข่าวไม่ออกทีวี
อย่างบางทีบางคนอาจจะขอถ่ายรูปพี่เสกแบบนี้อาจจะเป็น
รู้ไหม
การก่อน
ดีครับสบายเลยผมจะได้หลบๆให้ถ่าย
ผมได้หลบไหม
สัมภาษณ์เขาเยอะๆนะผมพูดไม่ค่อยเก่ง
อืม
จากอีกรอบไหมคะพี่
จดทะเบียนอย่างเดียวก็พอแล้ว
ดูฟิล
แก่แล้วอายุเยอะ
ดูฟิล
ดู feel ก่อน
อ่า
พี่การถามญาติถามคดีค่ะตอนนี้
ต้องให้ทางทนายเป็นฝ่ายจัดการนะคะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวมีนัด23พฤษภาเขาก็นัดกันอีกทีนึง
ก็คือยังไม่ได้มีการ
คือจะมีการไกล่เกลี่ยหรือว่ายังไง
ไก่เกลี่ยไปแล้วค่ะล่าสุดพี่ไม่ได้ไปไก่เกลี่ยก็เลยกะสู้คดีกันไปเลย
และ
เขาขอ
ที่ไปนี่คือไป
ไปไต่สวนแต่ว่าพี่ไม่ได้ไปอ่ะ
ส่งอะไร
ค่ะ
เหมือนทางนนท์เขาเรียกร้องเกินไปหรือยังไงอะ
น่าจะเกินไปนะสำหรับพี่
จริงๆมันไม่ได้มีเนื้อหาสาระที่มาฟ้องร้องกันได้เลย คนรู้จักกันทั้งนั้นก็ไม่ นานก็ฟ้องกันขนาดที่ร้องเงิน20 ล้านมันเงินตั้งเยอะแยะชาติหนึ่งยังทำงานไม่ได้เลย
มีคุยกันนอกรอบบ้างไหม
ไม่ได้คุยแล้วค่ะ ไม่ได้คุย
ตอนนี้ก็ผมอยู่อิสระนะครับ ผมก็ได้การก็ได้คุยกับทางบริษัทแกรมมี่ ว่าถ้าเขาไม่รังเกียจผมก็จะกลับพร้อมไปทำงานกับเขาได้อยู่สบาย
แต่โดยส่วนตัวของพี่เสกเองยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปคุยด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ไปคุย
ยังรักษาตัวให้แข็งแรงก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยนัดคุยกัน
ฟิตร่างกายลดความอ้วนกัน
ทางมันมีทีท่าว่าจะเหมือนแบบเรียกพี่เสกกลับไปร่วมงานอีกไหมคะทางแกรมมี่
อ๋อค่ะค่ะ พี่เสกก็ไม่ไปไหนอยู่แล้วค่ะแต่ว่าต้องรอให้พี่เสกเขาแข็งแรงก่อน แล้วค่อยคุยกัน
นอกจากทางแกรมมี่แล้วมีค่ายอื่นติดต่อมาบ้างไหมครับพี่กานต์
ติดต่ออีก
ก็มีอะค่ะแต่ว่าคงไม่อะค่ะเพราะว่าต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป
หรือว่าจะออกมาเป็นแบบว่ารับงานเพราะว่าทุกวันนี้งานพี่เสกก็เยอะอยู่แล้ว ให้รับคนเดียว
ตอนนี้รับงานเองแต่ว่าอีกสักระยะพี่เสกแข็งแรงก็ต้องคุยกับบริษัทนะคะเพราะมันต้องมีงานอย่างอื่นด้วยไม่ใช่แค่คอนเสิร์ต
ตอนนี้โปรเจกต์ที่พี่เสกกำลังจะทำมีอะไร
มีไหมครับโปรเจกต์เดี่ยวของตัวเองหรือว่า
ยังไม่มีเลยครับผมขอพักก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าทำงานมาตั้ง16 ปีแล้วนะ ก็เหนื่อยๆก็อยากจะพักบ้าง
มี plan จะไปฮันนีมูนหรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศไกลๆ
ไปมาแล้วเพิ่งไปญี่ปุ่นมา
ไปญี่ปุ่นมาแล้วค่ะ
อ๋อ เป็นไงบ้างครับพี่
<laughs> สนุกดีค่ะเย็นดีอากาศดี <laughs> แต่ว่าเด็กๆจะ happy มากกว่า
อยากไปเหรออยากไป
<laughs> อยากไปญี่ปุ่น
นะ
นิดนึงครับพี่
พี่กานต์มีอะไรอยากจะฝากกับแฟนๆไหมครับเพราะว่ายังมีแฟนๆของพี่เสกอีกหลายคนที่อยากจะเห็นครอบครัวกลับมาอบอุ่นแล้ววันนี้ก็เห็นแล้ว
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่รักพี่เสกอะนะคะแล้วก็ช่วยเชียร์ ครอบครัวของพี่เสกอะนะคะแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวพี่เสกมีผลงานก็ช่วยติดตามด้วย ขอบคุณมากค่ะ
เอา
พี่กานต์อีกนิดนึงครับ
ค่ะ
มันมีคนเขาลือๆกันว่าตอนนี้พี่กานต์มีน้องเพิ่มอีกคนหนึ่ง
ไม่มี <laughs> ไม่มี
ไม่จริงใช่ไหมครับพี่
ไม่จริง
เขาทำหมันแล้วจะไปมีน้องทำไม
ว้า